เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมเลือกซื้อได้อยู่นะครับวิวทุ่งนา สไตล์ลูกทุ่งต่างจังหวัดครับพื้นที่กว้างขวางเงียบสงบเป็นส่วนตัวเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจชิลๆครับ ตัวบ้านก็สภาพดีพร้อมอยู่ได้เลยมีพื้นที่เหลือปลูกต้นไม้ผลไม้ครับ ตรงนี้เป็นมุมมองจากในพื้นที่นะครับมีพื้นที่เหลือติดถนน2ด้านเลยทีเดียว ตรงบ้านหลังคาขาวๆข้างฝาส้มตรงกลางนะครับคือบ้านหลังที่จะขายนะครับ นี่ว่าติดถนน3ด้านเลยก็ว่าได้ครับ ด้านหลังก็เป็นถนนดิน ฝั่งตรงข้ามเป็นทุ่งนามีเพื่อนบ้าน แต่ก็อยู่แบบกระจายกระจายครับไม่แออัดไม่วุ่นวาย วิวภูเขาด้วยเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจครับสไตล์บ้านทุ่งบ้านสวนต่างจังหวัดครับ ตัวบ้านรีโนเวททั้งหลังนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนส.4จ กับราคาเพียง 980,000 บาทเท่านั้นเองถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ พื้นที่294ตารางวานะครับ ไว้ปลูกผักปลูกต้นไม้เลี้ยงปลาทำสวนได้สบาย อยู่ตำบลสำโรงอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถยื่นกู้ได้นะครับหลังนี้ยื่นกู้ได้เครดิตดีมีเงินทอนหลายแสนเลยสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ